สนับสนุนโดยบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ M Visa ไม่ใหญ่จริงอยู่ในกระป๋องเราไม่ได้ปลาซาดีนเนื้อนุ่มเต็มคำจากสามแม่ครัว FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทนทนทานแรงดีในหนึ่งเดียวเชื่อเฮีย เอเนออสสุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ปวดปุ๊บแปะปั๊บพลาสเตอร์บรรเทาปวดจากเคาน์เตอร์เพนสูตรร้อนมีตัวยาไกลคลอซาลิไซเลตและแอลเมนทอลสูตรเย็นมีตัวยาแอลเมนทอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Crying Tiger ซอสพริกศรีราชา Crying Tiger ติดดาวให้เครื่องยนต์ให้ทุกคนไปถึงดาวด้วยน้ำมันเครื่องคาวเท็กซ์ฮาวูลีน ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่ ติดดาวให้เครื่องยนต์ให้ทุกคนไปถึงดาวด้วยน้ำมันเครื่องคาวเท็กซ์ฮาวลีน
ที่จังหวัดตรังนะคะอดีตตำรวจเกษียณอายุ70แล้วอ่ะพี่อุ๋ยคืออยู่กินกับเมียมานะคะแล้วก็สุดท้ายมีปัญหากันเมียก็อยากเลิกอ่ะถึงขั้นให้เงินไปหย่าเลยนะ
อ่า
บอกว่าเธอช่วยหย่ากับฉันหน่อยฉันให้ 350,000 เดี๋ยวจ่ายก่อน
คือเอาจริงๆเนี่ย เรื่องลักษณะแบบนี้ วิธีที่ดีที่สุดคือทำใจนะน้องมิน
ค่ะ
ใช่ไหมเรื่องความรักอะไรพวกนี้มันต้องทำใจนะ
จริงค่ะ
ทำใจไม่ได้นี่มันโอ้โหมันจบไม่สวยนะ
มัน ถามจริงว่าทำใจไม่ได้แล้วทำอะไรได้ เราจะตายไปด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอีกต่อไป
ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการนะฮะบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอยู่นะฮะเพื่อจะติดตามผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยมาสอบสวนดำเนินคดีกัน รู้ตัวหมดแล้วว่ามีใครบ้าง
ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าฝั่งเบียร์ที่บุกเข้ามาเนี่ยใช้ปืนแบงก์กัน พอยิงก็
พบกันแบบพรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาในธีม แห่ขันหมากขอเงินเราคืนนะจ๊ะเพราะคำว่านะจ๊ะใช้กับอะไรก็น่ารักใช้กับคำว่าสวยนะจ๊ะ ดีนะจ๊ะรวยนะจ๊ะแล้วก็ตบท้ายด้วยคำว่า